นะคะเพื่อนๆค่ะก็มาเที่ยวบ้านเพื่อนนะคะ บรรยากาศนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะพอดีเพื่อนเขาจะทำร้านกาแฟนะคะเขาก็เลยชวนมาเที่ยว <laughs> ดูนะคะ แต่ยังไม่เสร็จดีเลยนะคะ ก็ตัวร้านเสร็จแล้วนะคะยังเหลือตกแต่งภายในนะคะ กับถมที่ให้เสมอ ถนนนะคะ ก็ยังรอช่างอยู่ ก็ได้มาเที่ยว ดูบรรยากาศนะคะตอนนี้สายแล้วแดดร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะก็มี2ชั้นนะคะ มีชั้นล่างกับชั้นบนดาดฟ้าชั้นลอยนะคะ ก็ไว้ชมวิวบรรยากาศนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังรอ มาถมที่ก่อนนะคะ ยังไม่เสร็จดี <laughs> ที่ต่างระดับเมย์ก็เดินตกระดับนะคะเนี่ยนะคะ เพราะว่าเขาต้องถมมาให้ถึงบันไดขั้นนี้เลยนะคะเนี่ยต้องถมให้ถึงบันไดขั้นนี้เลย มีด้านหน้าของร้านนะคะ บรรยากาศนะคะ ด้านหน้าของร้านนะคะ นี่บรรยากาศด้านข้างนะคะ
เอาจังเลย เดี๋ยวค่อยว่ากัน
<laughs>
เฮ้ยลายไม่มีทำไงอ่ะ
บริเวณด้านในนะคะบ้าน ส่งรูปให้ลูกดู
จะว่าไงเฮ้ย
ไม่ดู
ไปดูยัง
รถ
ใจว่า
มีบริเวณด้านหน้านะคะร้านจะอยู่ติด
นี่ดูฝีมือนี่
ชายถนนนะคะเพื่อนๆค่ะ
เราก็ต้องให้ถึงแค่โน่นแล้วนี่ไม่มีแล้วไอ้เนี้ยต้องเอาออกหมด
บรรยากาศดีนี่ก็ต้องถมที่นะคะ ถมที่ให้เสมอกับ
แล้วประตูเสมอประตูนี่ไม่ปิดอย่างนี้นะปิดอย่างนี้ลากออกอย่างนี้
เสมอกัน ใช่ใช่
ลากลางวันเช้าอ่ะกลางคืนปิด
เป็นกระจกใช่ไหม
ใช่
มีบริเวณชั้นล่างนะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ยังต้องตกแต่ง
ยังต้องกี่โต๊ะนี่โอ้เยอะ
ยัง ไม่เสร็จนะคะอันนี้ก็คือเป็นตัว
ขึ้นมาดูตัวเล็ก
อาคารก่อนนะคะ ยังต้องติดวอลเปเปอร์ติดอะไร
อาจจะทำไรก็ทำ
<laughs> มาถ่าย
ต้นไม้เนี่ยเอาไว้เนี่ย
นะคะ
ต้นไม้เนี่ยเอาไว้แต่ต้นกล้วยเอาออกหมดแต่งเฉย
ต้นไม้สวยๆงามๆมานี่เพราะว่าบางคนก็ชอบมาถ่ายรูปเล่นกันนะบรรยากาศ
นี่ติดาต้นนี้วะเขาให้เอาลงพวกกินจะหักลงรถอยู่แล้วเดี๋ยวเอา
ยัง ฮะ อันนี้ไม้อะไร
ต้นมะขามเดี๋ยวเอาอะไรมาเปลี่ยน
เนี่ยนะไม้มะขามเหรอ
ไม้มะขาม
โอ้ของเพื่อนเราเป็นไม้
ฮะ
พยุงสวยมากเลย เขาไอ้นี่เขาได้มาตอนเขาไปเป็นตชดชายแดน
นะดูรากกันรากกันนั้นน่ะ ซื้อมา 1,000 กว่าบาท
เขาว่าแพงเลยนะไอ้เฟอร์นิเจอร์ไม้พยุง นี่เป็นบรรยากาศนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เป็นชั้นบนนะคะ เป็นครัวชั้นบนนะคะของร้านกาแฟนะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆค่ะยังไม่เสร็จนะคะ
เนี่ยว่าของไม่ดูนี่ไง เอ๊ะพวกของไม่ดูอยู่นี่
อ๋อ ก็เป็นบ้านเพื่อนนะคะ บ้านเพื่อน แถว อ่างทองนะคะ แถวนี้เขาเรียกว่าท่าอิฐใช่ไหมเราบอกลูกบอกว่าอยู่แถววัดท่าอิฐ <laughs> ไม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
ถ้าอีก แล้วว่าไง
ก็รู้ว่ามาอ่างทอง
บอกมากับเพื่อนใช่ไหม
บอกว่าเพื่อนมารับ
บ่นอะไรเปล่า
เปล่าบอกเดินทางปลอดภัยบอก
หรือว่าบ่นโดนยึดไงพามาเอาแม่คืนแม่ลืมเลย
<laughs> บอกแม่มา บอกแม่มาตั้งแต่เช้ามืดแล้วเนี่ยมาถึงตั้งแต่เช้าแล้ว
นี่ทางนี้ละหายย่างทลาตั้งสุข
เออนี่นะคะ
คนน่ะ วิวอ่ะ
ก็บรรยากาศนะคะนี่ชั้นบนนะคะชั้นบน
บ้านน่ะสวยเหมือนกันนะหลังนู้นน่ะ หลังไอ้เรื่องฟ้าน่ะ
บ้านใคร
บ้านเราก็ด้วยนะ
อันนู้นบ้านใครนะ
บ้านมุงแต่บ้านมุงไปที่บ้านนานี่บ้านนา นี่บ้านนา บ้านนา ลืมถ่ายหลังเขียวบ้างนะ
ก็รีวิวบรรยากาศให้ดูนะคะเพื่อนค่ะ
เอ๊ะ ลืมถ่ายหลังเขียวบ้างนะ เด่นเนี่ย
อ๋อ <laughs> ถ่ายแล้ว บ้านเพื่อนนะคะเพื่อนค่ะก็รีวิวนะคะรีวิวบรรยากาศนะคะมาเที่ยวบ้านเพื่อน ก็เดี๋ยวไปชั้นล่างนะคะไปชั้นล่างนะคะไป ชมบรรยากาศต้นไม้นะคะสวยๆงามๆด้านล่าง ตอนนี้นะคะก็ อันนี้ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะก็ทำอาคารไว้ก่อนอันนี้ของเดิม <laughs> ของเดิมของเจ้าของบ้านเขานะคะ ต้นไม้ นี่เป็นต้นไม้เดิมของเจ้าของบ้านของเก่าเขานะคะยังไม่ได้เป็นที่ตกแต่งของร้านกาแฟนะคะ นี่ ชอบต้นไม้เยอะนะคะร่มรื่นนะคะก็เป็นแถวนี้ก็จะเป็นสวนกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำสวนทำนาทำ อะไรกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็อ่างทองก็อยู่คนละอำเภอกับบ้านเมย์นะคะอยู่คนละอำเภอกัน นี่ชอบพวกต้นไม้นะคะก็มาเลาะส่องต้นไม้เพื่อน <laughs> มาเลาะส่องต้นไม้นี่หนวดฤาษี ร่มรื่นนะคะบรรยากาศ
จักรยานนี่ไงพี่
ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจเมย์ด้วยนะคะก็พามาชมบรรยากาศนะคะ
แล้วจักรยานนี่ไง
บ้านเพื่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ